คุยมาก็นานแล้วจู่จีมาก็นานแล้ว แต่ก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาคิดอะไรกับเรากันแน่อึดอัดอึดอัดแต่บอกใครไม่ได้ทำไงดีคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนจ้า สวัสดีจ้าหมอกเองนะจ้าต้องบอกเลยว่าจากคลิปที่แล้วที่หมอกทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักไปว่าวิธีการดูว่าคนแอบชอบเนี่ยมันดูยังไงใช่ไหมมีคนทักมาถามเต็มเลยว่าพี่หมอกคะคือหนูเองก็อยากรู้ว่าเขาคิดอะไรกับหนูหรือเปล่าพยายามดูก็แล้วอะไรก็แล้วแต่ว่ายังไม่ได้คำตอบเลยอย่างเงี้ยมันมีวิธีหลอกถามไหมคะจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการหลอกถามเนี่ยมันสามารถทำได้นะหลากหลายรูปแบบด้วยกันแล้วก็แบบทำให้เขาแบบตอบออกมาหรือว่าแสดงออกมาโดยที่ตัวเขาเองก็ไม่รู้หรอกว่าเขานั้นน่ะได้สารภาพออกมาแล้วอย่างเงี้ยมีนะจ๊ะว่าแต่เรื่องราวที่จะมีอะไรบ้างก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปนั่งดูกันได้เลยจ้า 1. คำถามง่ายๆเลยครับถามไปเลยว่าเฮ้ยทำแบบนี้คิดอะไรกับเราหรือเปล่าเนี่ยเป็นคำถามสุดคลาสสิกมากเลยนะครับแต่ว่ามันใช้ได้จริงแล้วก็ใช้ได้ตั้งแต่อดีตจนกระทั่งปัจจุบันนี้หลายคนก็ยังคงใช้คำถามนี้อยู่ครับส่วนตัวเองเนี่ยเคยเห็นเพื่อนลองถามแล้วก็ตัวเองก็เคยลองใช้มากับตัวเองเนี่ยบอกเลยว่ามันใช้ได้ผลจริงๆอ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับคืองี้เมื่อประมาณสัก7 ปีที่แล้วเนี่ยผมเนี่ยเคยมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งก็คือแบบเพื่อนในห้องชอบล้อกันว่าเป็นคู่จิ้นกันอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกอ่ะเราก็ไม่รู้สึกอะไรกับมันหรอกอยู่ไปอยู่มาสัก 2-3 ปีเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแบบแกน่ารักจังวะอะไรอย่างเงี้ยทีนี้พอรู้สึกว่ามันน่ารักขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ยเวลามันไปไหนมาไหนเนี่ยเราก็มักจะตามไปตลอดทุกที่อาศัยคำว่าเพื่อนสนิทนี่แหละเกาะไปทุกหนทุกแห่งเลยไปดูว่ามันคุยกับใครหรือเปล่ามันแอบมีใครหรือเปล่าอะไรอย่างนี้จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยนะครับเพื่อนคนนี้เนี่ยเขาแอบชอบรุ่นพี่คนหนึ่งแต่เราก็ไม่ได้บอกมันนะว่าเฮ้ยแบบเราอะชอบเธออยู่นะด้วยความว่ากลัวจะเสียเพื่อนไปสุดท้ายเนี่ยเพื่อนบอกว่าเฮ้ยหมอกไปเพื่อนเอาดอกไม้ให้รุ่นพี่หน่อยทัดนั้นแหละครับผมนี่หน้าถอดสีเลยเพื่อนก็ถามว่าเฮ้ยเป็นอะไรแล้วก็บอกว่าอ๋อไม่ได้เป็นไรก็เอาดิไปเพื่อนกันก็ไปดิสักพักมันก็แบบถามเราว่าเฮ้ยดูแกเศร้ามากดูแบบไม่ค่อยอยากให้เขาเอาดอกไม้ไปรุ่นพี่เลยคือเป็นอะไรหรือเปล่าอย่าบอกนะแบบชอบเราอะคือเข้าใจไหมแบบว่าใจอะมันอยากจะตอบแหละว่าเออชอบแต่ว่าปากอะมันก็บอกว่าไม่แต่ว่าหน้าเราแสดงออกไงทีนี้แหละด้วยความที่หน้าเราแสดงออกบวกกับว่าเราเป็นเพื่อนกันมานานอย่างเงี้ยทำให้แบบว่ามันมองกันออกว่าเนี่ยคิดอะไรอยู่ดังนั้นเพื่อนก็เลยบอกว่ารู้แล้วว่าคิดอะไรแต่หมอกเราคงได้แค่เพื่อนสนิทนั่นแหละเราไม่อยากให้คำว่าเพื่อนสนิทไปจบลงที่คำว่าแฟนสุดท้ายอะพอเลิกกันเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมองหน้ากันไม่ติดแล้วไงดังนั้นน่ะรักษาเขาเพื่อนไว้ดีกว่านี่แหละครับโอ้โห มันจำได้จนทุกวันนี้แล้วก็มีหลายคนที่เอาคำถามเหล่านี้เนี่ยไปลองใช้ดูบางคนเขาก็แบบโอเคไฟเขียวสามารถคบกันได้เพราะว่าแบบใจตรงกันอะไรอย่างนี้แต่บางคนโชคร้ายเหมือนผมนี่ไงไปได้แค่เพื่อนแล้วก็เพื่อนสนิทเฉยๆคือโอ๊ยจบไปอีกจ้าดังนั้นคำถามว่าเฮ้ยทำแบบนี้คิดอะไรกับเราหรือเปล่าเนี่ยให้เราครับดูที่หน้าของเขาดูจากพฤติกรรมโดยรวมว่าเป็นยังไงทางบวกหรือว่าทางลบถ้าแบบออกแนวยิ้มยิ้มเขินๆแก้มแดงแก้มปริเมื่อไหร่เอาไปอ่านรู้กันว่าเขาอาจจะชอบเราอยู่ก็ได้แต่คือปากเขาน่ะแข็งอยู่นะจ๊ะแต่ถ้าแบบว่าหน้ามุยดูอารมณ์เสียกับฟัดกับเฟียดเดินหนีออกห่างเงี้ยรู้กันว่าอีนี่อาจจะแบบไม่ชอบแล้วก็กลัวว่าเราจะชอบมันด้วยดังนั้นต้องระวังให้ดีนะจ๊ะ 2. ยีคำถามว่าถ้าพรุ่งนี้เราไม่อยู่จะทำยังไง เอาง่ายๆครับในชีวิตของเราเนี่ยถ้าสมมุติว่ามีคนมาบอกว่าโหไม่อยากให้ถึงวันศุกร์เลยอะแล้วก็ถามกลับไปว่าทำไมหรอก็แบบเสาร์อาทิตย์อะเราก็ไม่ได้เจอกันแล้วไงคือมันคิดถึงอะ บอกแบบนี้คิดอะไรกับเราหรือเปล่าบ้าไม่ได้คิดก็คือแบบมันเหงาไงอยู่บ้านอะมันไม่มีใครคุยด้วยไงคือถ้าแบบมีใครสักคนหนึ่งมาพูดกับเราอย่างเงี้ยบ่อยๆเนี่ยก็จงรำพึงไว้เลยนะครับว่ามีความเป็นไปได้ว่าไอ้คนคนนั้นน่ะอาจจะกำลังคิดอะไรกับเราบางอย่างอยู่ หรือถ้าแบบว่าเราต้องการอยากรู้ว่าเขาว่าคิดอะไรกับเราหรือเปล่าเนี่ยนะครับก็ลองถามกลับไปว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าวันพรุ่งนี้เราไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วเธอจะรู้สึกยังไงบ้างถ้าเขาแบบมีอาการแบบพูดอะไรบ้าจะไปไหนล่ะแล้วก็มีอาการเชิงลบเช่นเศร้ารู้สึกใจคอไม่ดีแล้วก็ถามว่าเฮ้ยเป็นอะไรเป็นอะไรเล่าให้กันฟังได้นะหรือแบบมีอาการห่วง take care เราอะไรอย่างเงี้ยก็คืออาจจะแปลได้ว่าเขาว่าอาจจะรู้สึกขาดเราไม่ได้อะไรประมาณนี้แต่ถ้าแบบว่าอ้าวจะไปไหนหรอไปตายหรอหรือยังไงตามสบายเลยไม่มีแกฉันก็อยู่ฉันได้ฉันก็คุยคนอื่นได้ฉันก็ไม่ได้แบบโฟกัสที่แกขนาดนั้นไอ้อย่างนี้เนี่ยก็อาจคิดตื้นๆได้เลยนะครับว่าเขาเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้คิดอะไรกับเราก็ได้ที่ผ่านมาคือเรามโนไปแค่คนเดียวท่านี้และทั้งนั้นนะครับจะต้องพยายามสังเกตพฤติกรรมของเขาบ่อยๆดูบ่อยๆนานๆนะครับไม่ใช่แบบครั้งเดียวแล้วจบข่าวอันนี้คือไวไปนะ 3. คุยกับเราทุกที่ทุกเวลาและไม่เคยจางหายไปจากเราเลยสำหรับคนที่เคยมีประสบการณ์นะครับการที่ได้คุยกับคนที่เราแอบชอบมาตลอดเวลาทั้งโทรทั้งคุยทั้งแชททุกสิ่งทุกอย่างเขาตอบเราเสมอเนี่ยนะครับก็ต้องเคยไปโนกันบ้างแหละว่าเอ๊ะคุยกับเราทั้งวันทั้งคืนคอกันลงกับเราทั้งคืนอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วเขาชอบเราหรือเปล่าหรือเขาแบบที่อยากคอกับเราเพราะว่าเขาเหงาหรือเปล่าหรือยังไงวะอย่างเงี้ยบอกว่าถ้าอยากให้เราได้คำตอบว่าเขาคิดอะไรกับเราหรือเปล่าเนี่ยนะครับจะต้องแบบลองแซวเขาไปว่าเฮ้ยคอเราทุกวันนะไม่เบื่อเราบ้างหรอถ้าเขาตอบกลับมาว่าก็ไม่ได้เบื่อนะก็มันก็โอเคดีมันก็แบบสนุกดีหรือก็มีความสุขดีอย่างเงี้ยก็ให้ยิ้มหวานเลยนะครับว่าคุณมีโอกาสแล้วแต่ถ้าแบบว่าถามไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วเขาตอบประมาณว่าก็เบื่อนะรู้สึกรำคาญเมื่อไหร่บางครั้งหรือว่าออกแนวเชิงลบอะไรอย่างเงี้ยก็ให้เข้าใจตรงกันว่าที่คอกับเราอ่ะอาจจะแค่รู้สึกเหงาแล้วก็อยากเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่แบบมีใครสักคนหนึ่งคอยอยู่ข้างๆแต่ไม่ใช่แฟนนะมากสุดก็คือคนสนิทดังนั้นเนี่ยถ้าเชิงบวกก็ขอให้ดีใจไว้ก่อนแต่ถ้าเชิงลบเมื่อไหร่นะครับทำใจไว้ได้เลยโอกาสเติบโตยากครับทั้งนี้และทั้งนั้นถ้าสมมติว่าเราเนี่ยลองถามเขาไปแล้วและปรากฏว่าเขาว่าเปลี่ยนไปจากเดิมคือจากที่เคยคอก็ไม่คอละอะไรก็แล้วแต่คือเริ่มเปลี่ยนไปหมดอย่างเงี้ยให้รู้ตรงกันนะครับว่าเขามีท่าทีที่อยากเปลี่ยนตัวเองแต่เพราะอะไรเนี่ยคงบอกไม่ได้นะครับ4ครับถามตรงๆเลยว่าเฮ้ยโทษนะคือมีคนที่แอบชอบหรือยังถามไปเลยครับถามแบบนี้เลยคือบางครั้งอ่ะคนที่อยู่รอบข้างเราอ่ะดูเหมือนจะดีกับเราแล้วก็สนิทกับเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นได้แค่พี่น้องเป็นเพื่อนสนิทเป็นคนรู้จักที่สนิทเฉยๆอย่างเงี้ยให้ความรู้สึกเหมือนคนคุยเหมือนคนมีใจแต่ความเป็นจริงแล้วก็อาจจะไม่มีอะไรเลยก็ได้ที่ผ่านมาคือเรามโนไปแค่คนเดียวดังนั้นครับเพื่อความเคลียร์และกระจ่างถามตรงๆเลยครับว่าเฮ้ยโทษนะแก มีคนที่แกแอบชอบหรือยังหรือว่าแบบสเปคแกเป็นคนแบบไหนหรือแบบถามเกี่ยวกับอีกคนหนึ่งที่ไม่ใช่เราอะแล้วมาดูกันว่าเขาจะตอบแบบไหนเขาตอบว่าไม่มีเนี่ยก็อาจจะเป็นสวรรค์อีกหนึ่งชั้นนะครับที่อย่างน้อยก็รู้สึกว่าเราก็ยังมีสิทธิ์แหละแต่ถ้าแบบว่าอ๋อมีแล้วชอบรุ่นพี่อย่างเงี้ยจบข่าวเลยครับอีกน้อยนึงนะลองหยอดคำถามไปว่าแล้วแบบอย่างเราอย่างเงี้ยไม่โอเคบ้างหรอถ้าเขาตอบว่าก็ดีอยู่นะก็มีสิทธิ์นะครับแต่ถ้าเขาบอกว่าไม่ใช่สเปคไม่เอาอ่ะยียาอะไรอย่างเงี้ยก็อ่ะเข้าใจตรงกันนะครับว่าเขาไม่เอาหรอกอย่างนั้นอ่ะแต่ก็ไม่แน่เนาะอย่างว่าแหละรักแท้แพ้ใกล้ชิดอะนะดังนั้นครับเพื่อความกระจ่างในใจเราด้วยเนาะถามไปตรงๆเลยว่าเฮ้ยมีคนที่แอบชอบหรือยังเป็นคำถามที่หลายคนไม่อยากได้คำตอบหรอกเพราะว่ากลัวคำตอบไม่ตรงกับใจตัวเองคือฟังแล้วมันดูเศร้ามันดูแย่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะเอาแหละแต่ว่าบางคนโชคดีไงแบบว่าเฮ้ยถามจริงนะมีคนแอบชอบหรือยังคือถ้าถามไปปุ๊บเขามีอาการเขินๆแล้วมาที่เราอย่างเงี้ยก็แสดงว่าเอ้ยเรามีสิทธิ์แล้วนะคือเขาอาจจะชอบเราก็ได้แต่ว่าเขาไม่กล้าบอกไงอะไรอย่างงี้มีหลายคนหลายคู่นะจ๊ะอย่างหมอกเนี่ยมีเพื่อนคนหนึ่งมันชื่อว่าไอ้ปาล์มนะครับไปถามเพื่อนที่ชื่อว่าไอ้โน้ตนะฮะปาล์มถามโน้ตว่าเฮ้ยโน้ตคือแกมีคนที่แกแอบชอบแล้วยังวะไอ้โน้ตก็ตอบกลับมาว่ามีแล้วใครหรอก็แกไงไอ้ปาล์มสักพักเพื่อนในห้องก็ล้อกันเว้ยแบบยังไงเนี่ยยังไงสรุปแล้วทุกวันนี้เป็นแฟนกันจ้า inner ไปอีกดังนั้นครับคำถามที่แบบดูแซวๆดูไม่น่ามีอะไรเนี่ยแต่มันแฝงไว้ด้วยแบบคำตอบหลากหลายรูปแบบมากเอาเป็นว่าใครโชคดีก็ขอได้คำตอบแบบโน้ตแล้วกันนะครับแต่ถ้าใครโชคร้ายเนี่ยก็ประมาณว่าไม่ได้ชอบแกแล้วกันจะชอบคนอื่นอย่างเงี้ยแล้วก็ทำใจด้วยแล้วกันนะครับคงเจ็บน่าดูอ่ะครับลองอ้าปากชวนไปกินนั่นกินนี่ยามว่างหลังเลิกเรียนหรือไม่ก็เสาร์อาทิตย์นะครับคือจริงๆไม่ต้องไปก็ได้นะแค่ลองถามเฉยๆว่าเนี่ยวันเสาร์อาทิตย์นี้ว่างหรือเปล่าครับเดี๋ยวผมจะพาไปกินกาแฟไม่ก็พาไปดูหนังกินป๊อปคอร์นอะไรอย่างงี้ว่างหรือเปล่าก็ที่จะไปกันเนี่ยไม่ใช่มีเพื่อนไปกันนะมีแค่เรากับเธอแค่2คนอย่างเงี้ยเธอโอเคไหมคือเราเลี้ยงเธอได้แหละถ้าเธอจะไปอ่ะเธอใจกับเราหรือเปล่าถ้าเขาแบบมีปฏิกิริยาแบบว่าโอ้ดิไปก็ไปดิกำลังเหงาพอดีเลยเสาร์อาทิตย์อยู่บ้านคนเดียวเหงามากแม่ไม่อยู่บ้านอย่างเงี้ยแล้วก็โอเคเชอย่างงี้แหละแสดงว่าเขาอาจจะมีใจให้เราก็ได้ถ้าแบบว่าไม่ไปอ่ะน่ากลัวไอ้โรคจิตแล้วก็ทำน่ากลัวใส่เราอะไรอย่างเงี้ยก็รู้กันว่าโอเคเขาไม่ไปนะบางคนสุภาพกว่านั้นอ๋อขอโทษนะเราคงไปด้วยกันไม่ได้อ่ะคือเราต้องอยู่บ้านเลี้ยงน้องเลี้ยงยายอะไรอย่างงี้ต้องดูแลยายคือเขาว่ายังไม่ถึงเวลาที่เขาจะออกไปเที่ยวข้างนอกอ่ะเขาแนะนำว่าแกควรจะต้องไปกับคนอื่นก่อนดีกว่าพูดนั่นพูดนี่เหมือนไม่ว่างครับที่ว่าเสาร์อาทิตย์เช็คอินเช็คนั่นเช็คนี่ว่างทุกที่ทุกเวลาแต่ไม่มากับเราอันนี้ก็แปลได้ความว่าเขาอาจจะไม่ไว้ใจเราแล้วก็รวมไปถึงเขาอาจจะไม่ชอบเราก็ได้นั่นเองฮะเห็นไหมครับคำตอบง่ายๆอย่างว่าแหละบางคนบอกว่าโอ้ยชวนเสาร์อาทิตย์มันก็แบบเฉาไปหรือเปล่าพี่หมอกก็หลังเลิกเรียนไงครับหลังเลิกงานก็ได้แบบชวนไปกินนั่นกินนี่ดูซิเขาไปหรือเปล่าย้ำนะครับว่าชวนเขาเนี่ยอย่าลืมบอกเขานะครับว่าที่ไปเนี่ยไม่เอาเพื่อนไปนะไปแค่2คนเท่านั้นมีเธอกับฉันเท่านั้นลองถามไปตรงๆเลยครับว่าเขาจะเอายังไงบางคนแบบแจ็คพอตนะครับไปสิไปสิแต่ว่าเราขออนุญาตเอา แฟนเราไปด้วยคนนะอย่างเงี้ยจบข่าวเลยครับอ๋อมีแฟนอยู่แล้ว ทุกอย่างเคลียร์แยกย้ายกันได้ครับจบนั่นครับหนึ่งคำถามเนี่ยอาจได้มากกว่าหลายคำตอบเอาเป็นว่าพวกแกเองเนี่ยมีวิธีอื่นบ้างไหมครับในการหลอกถาม ใครที่มีประสบการณ์เรื่องราวแบบนี้นะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย มาแชร์ประสบการณ์ร่วมกันนะครับเพื่ออีกหลายคนที่เขากำลังตั้งหน้าตั้งตารอคุณอยู่นะจ๊ะทั้งหมดนี้ครับคือเรื่องราวของ 5 วิธีหลอกถามแบบเนียนๆนะครับว่าเขาชอบเราไหมเอาเป็นว่าหากคุณชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe และอย่าลืมครับกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดทุกข่าวสารจากช่องของเรานะจ๊ะตอนนี้ครับผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย